ฉันเป็น อันนี้อยู่นะ โอ้ฉันบอกว่าฉัน จะพาไปนั่งแหละ โอ้ เหรอไหน แม่เขาทำงานกับพ่ออยู่นะ ไปดูสินายเห็นเจ้านายไหม เห็นเจ้านายอยู่นะใช่แล้วเห็นเจ้านาย ไปเหมือนที่เขา เหมือนบนต่าง ที่เขาทำงานอยู่นะอ้าวใครมานั่งอยู่ตรงนั้นนะ ไปกันเถอะนี่ไงเพื่อนเขานั่งลงกับพ่ออยู่นะ เห็นไหม ว่าเขายังนั่งอยู่นะ โอ้ได้เลยนะได้เลยเดี๋ยวฉัน คนเยอะจังเลย แป๊บเดียวมีคนพ่อเยอะ